ญาญ่า อุรัสยา เขินไม่เก็บอาการ หลังได้ถ่ายรูปคู่พระเอกคนนี้ เป็นนักแสดงและนางแบบชาวไทย เธอเริ่มต้นอาชีพด้วยการเป็นนางแบบตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หลังจากเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงกับสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม เธอเริ่มมีชื่อเสียงจากการแสดงในละครเรื่อง ดวงใจอัคนี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยตอนนี้ญาญ่ากำลังมีละครเรื่องล่าสุดที่ออนแอร์ทางช่องสาม อย่างเรื่องคือเธอ ซึ่งประกบคู่กับพระเอกรุ่นพี่อย่างมาริโอ้ เมาเร่อ โดยล่าสุด สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ญาญ่าได้โพสต์ภาพคู่กับมาริโอ้ลงอินสตาแกรมพร้อมทำท่าทางเขินแบบไม่เก็บอาการ โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า My Face in the Month Present with คุณคา คือเธอ คืนนี้เจอกันนะคะ คา คือชื่อของหนุ่มมาริโอ้ในละครเรื่องคือเธอ